สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็ พามาเบิ่ง ป่ามัน มันกำลังปลูกใหม่ กำลังเกิดเลยครับ เพิ่งปลูกได้บ่โดนครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วง โอ้ ร้อน แดดก็ร้อนครับ เสียหญ้า กำจัดวัชพืชนะครับ กำลังงามเลยครับ ต้นกำลังพอดี กำลังสวยนะครับ ถ้าช่วงนี้ทันก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่ดี นี่แหละครับ ป่ามัน ชีวิตของคนอีสานครับ ปลูกไร่ ใส่มันใส่อ้อย เบิ่งอีกป่าหนึ่ง อันนี้นี่งามตึ๊บเลย อีหยะ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อันนี้งามแล้ว โอ้ล่ะ กว้างใหญ่ไพศาลแรง ฮอดต้นใหญ่แล้ว อันนี้พอขายแล้ว เราสิไปลักเบิ่งหัว ว่ามันสิหัวใหญ่ปานใด จักสิขวดได้บ่บุแข็ง โอ้ ฮอดฮูแหย่ ฮูแหย่ ฮูแหย่ ไปลักขวดเบิ่ง ดินคือบ่แตก อ๋อ นี่เด้ โอ้ โอ้ หัวอย่างงามเลย หลายหัวอยู่ หัวกำลังพอดี ต้นก็ถือว่างาม อยู่เหง้านี่น่าจะหลายหัวอยู่นะ โผล่อยู่นำดินก็มี หัวยาวๆ ใหญ่ๆ หัวพองาม บ่หนัก ถือว่าดีแล้วนะครับ สำหรับหัวมันชุดนี้ นี่ก็สิเป็นป่าอีกป่าหนึ่งนะครับ วิถีชีวิตคนอีสานครับ โอ้ หญ้าก็แห้งไปแล้ว ตรงนี้ก็อันตรายนะครับ ไฟนะครับ หญ้าแห้งๆ นี่จักสิรอดบ่รอดนะ เหลืองเบิดแล้ว น้ำบ่พอแล้ว ตอนนี้มันแห้งแฮง รอดบ่บุ ตามก็มีนะครับ อันนี้บ่แม่นเอาถิ่มเด้อ อันนี้เอามาปักตัว คลิปอาจสิบ่ค่อยมีสาระปานใดนะครับ อยากให้เบิ่งธรรมชาติเป็นหลัก ธรรมชาติบ้านเฮาสำหรับผู้อยู่ทางไกลนะครับ คิดฮอดบ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาเบิ่งคลิปได้นะครับ วิถีคนอีสานเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หน้านี้ก็ช่วงใกล้สิปีใหม่แล้วครับ ก็มีหลายๆ อย่างกิจกรรมนะครับ โคกป่านะครับ ไร่นาป่าดอน เสียงนก โอ้ สวดๆ อยู่นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปอีกแบบ นะครับ อันนี้ก็สุดแล้ว อันนี้สิเป็นอ้อยนะครับ มันก็รอกู้ รอเก็บ หลังปีใหม่นะสิได้เก็บได้กู้กันแล้วนะ เพราะว่ามันสิเบิดใส่ปีใหม่ อันนี้ต้นม่วงป่าใหญ่ ปีนี้สิออกหน่วยบ่บุ อันนี้ก็ป่าอ้อย สิมีมันแกมอ้อยไปเรื่อย อ้อยก็กำลังเกิด ลมพัดเย็นดี อ้อยก็กำลังขึ้นแล้วครับ กำลังสอดหน่อมาแล้ว อ้อยก็กำลังงามครับ อาจสิบ่ทันเสมอปานใดครับ กำลังไล่กันขึ้นมา ถ้าเบิ่งยาวๆ มันก็เขียวแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเบิ่งเรียงมาบัดนี้มันก็เกิดแหน่บ่เกิดแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ